โปรสร้างตัวนาวาร่า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นาน สิบสอง เดือน หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญา เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้เป็นปี สิบแปด คันนี้เป็นปี สิบเก้า สองจุดห้า E Cab นะ แต่ว่าคันนี้ไม่มีกล้องถอยนะคะ ส่วนคันนี้มีนะ กระจังหน้าโครเมียมเหมือนกัน ความต่างคือไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ยางชำรุดล้อหน้านะคะ เป็นล้อกระทะมาเดี๋ยวดูแลเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่จัดทรงให้เนาะ จะบอกว่าเลขไมล์แปดหมื่นทั้งคู่เลย คันนี้จะมีบันไดข้าง แต่คันนู้นจะไม่มีนะคะ ข้างในก็จะมีระบบเหมือนกันเลยนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่กุญแจรีโมท แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เกียร์หกสปีดมีหน้าจอให้นะคะ อ่ะ โปรสร้างตัวสำหรับใครที่อยากได้นะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะ อยู่ด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทางเลือกโทรมาได้เลยสามจังหวัดทำเสียให้ถึงที่สำหรับถึงบ้านจ้า